นี่ก็เป็น บรรยากาศ ที่คอกควายลุงชายนะครับ เป็นโรงเรือน ค่อนข้างที่จะมาตรฐาน นะครับ สถานที่ ค่อนข้างที่จะ กว้างขวาง นะครับ เหมาะสำหรับ การเลี้ยงควายนะครับ มีร่มเงา นะครับชัดเจน สวยงามนะครับ เป็นที่ที่สำหรับ ควาย จะเข้าไปนอนในช่วงตอนกลางวัน นะครับ น้องเมธีครับควาย ตัวนี้
ครับ
เข้ามาอยู่ที่คอกเนี่ยได้ประมาณสักกี่ปีครับ
ก็ประมาณ6 ปีได้แล้วพี่6 ปี7 ปีแล้ว ครับ
6 ปี 7 ปี
ครับ
นะครับ
ก็มาตั้งแต่ขวบควายได้ขวบมา ครับ
โอมาตั้งแต่เล็กเลย
ใช่ครับมาตั้งแต่เล็ก
โอ
ปกติอ้ยู่กับ พี่สาวลุงกำนันครับครับ พี่สาวลุงกำนันเอามาจากคอกลุงกำนันเลย
ตัวนี้มาอยู่ที่คอกลุงชาย
ครับ
ตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับตัวนี้
ใช่พี่ ตอนนั้นราคาไม่แพงครับ50,000 <laughs> ซื้อมา5 อินสมัยก่อนครับ
สมัยก่อนก็ถือว่าจับต้องได้อยู่นะครับราคาเนาะ
ครับ แต่ก็ ซื้อมาก็ถือว่าแพงกว่าเขาแหละ <laughs> 50,000
ครับ ซื้อมาก็ถือว่าคุ้มเนาะ
ครับ
เป็นควายที่ลักษณะดี สวยเลยล่ะตัวนี้ นะครับ วันนี้ก็เข้ามาค่อนข้างที่จะสายหน่อยนะครับเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ
<laughs>
แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับผมก็เลยถ่าย ในร่มให้ดูนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับแต่ก็พอที่จะเห็นรายละเอียด
ครับ
นะครับ ครับนี่ก็เป็นรุ่งโชคนะครับ เดี๋ยวน้องเมธีจะเล่าถึงสาย ของเจ้ารุ่งโชคให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่า เจ้ารุ่งโชคเนี่ย เป็นควายสายไหนนะครับ
ครับ เจ้าโชคเป็น พ่อเป็นลูกพ่อหนุ่มครับ เป็นพ่อเดียวกับ ลุงเพชรกับทองตีนโตครับ แม่เป็น ควายพี่สาวกำนันครับป้าแป๋ว ครับ
ครับ โอ้เป็นลูกเจ้าหนุ่มเนี่ยก็ถือว่าเป็น เหล่าควายยักษ์อีกตัวหนึ่งเนาะน้องเมธีเนาะ
ครับ
เป็นพ่อเดียวกัน กับ เจ้ามโนก
ลุงเพชรครับ ครับมโนกด้วยครับใช่
นะครับ เจ้ามโนกก็เป็นลูกของ
พ่อหนุ่มเหมือนกันใช่ครับลูกพ่อหนุ่มเหมือนกัน
เจ้าหนุ่มเนาะ โอ้โห
ลูกพ่อหนุ่มตอนนี้มันมีไม่กี่ตัวครับนับตัวได้เลย <laughs> ครับ
ถือว่า ครับ แล้วก็มีรุ่งโชคเนาะรุ่งโชคตัวหนึ่งมโนกตัวหนึ่งแล้วก็รุ่งเพชร
ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นลูกเจ้าหนุ่ม
ครับแล้วก็
นะครับ
ทองตีนโตอีกตัว
แล้วก็เจ้าทองตีนโตที่เป็นของกำนันโป๊ตเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับโอ้โห อันนี้ครับเป็น เจ้ารุ่งโชคนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู เจ้ารุ่งโชคนะครับ เป็นควาย ยักษ์ อีกตัวหนึ่งก็ว่าได้นะครับของบ้านหนองเรือโกนนะครับ บ้านหนองเรือโกนก็เป็นบ้านเดียวกันกับอบต.ฤทธิ์นะครับซึ่งผมเคยเข้ามาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้แฟนเพจ ที่ติดตาม ช่อง YouTube คนรักควายไทยนะครับได้ ส่งข้อมูลมาว่ามีควายที่ลักษณะดีอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้ารุ่งโชคนะครับ อยากให้มาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นควาย เชื้อสายเหล่ากอดีอีกตัวหนึ่งนะครับ อยากให้ท่านผู้ชม ติดตามนะครับ นำ ไปพัฒนานะครับ น้องเมธีครับตัวนี้ถ้า
ครับ
รับผสมนี่ ผสมยังไงฮะ
ก็ รับผสมอยู่ที่5,000ครับ ครับ ก็3 ครั้ง ถ้าไม่ติดมาทับใหม่ได้ครับ
อ๋อครับ คือรอบครั้งละ 5,000
ครับ 5,000แล้วก็ถ้าไม่ติดก็มาทับได้อีก3
นะครับ
ครั้ง ครับ
นะครับ ตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายไหมเอ่ย
เขาให้รีดอยู่ครับแต่ยังไม่ได้รีดเลยครับเนี่ย
แต่ยังไม่ได้รีดเนาะแต่ว่า
<laughs> ว่าจะรีดอยู่เหมือนกันครับ จะรีดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งไปครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีน้ำเชื้อนะครับแต่ว่า
ครับ ตอนนี้ยังไม่มี
ถ้าเอามาผสมจริงก็ครั้งละ 5,000 นะครับ
ครับ
ถ้าไม่ติดก็ซ้ำได้อีก3ครั้ง
ครับ
นะครับ ต้องเอาควายมาที่นี่ไหมครับ
ก็ต้องเอามาที่นี่ครับ
อ๋อไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่เนาะ
ใช่ครับไม่ได้ออกเลยครับเพราะว่าเอาไว้ คุ้มฝูง <laughs> มา
นะครับนี่ก็เป็นเจ้า รุ่งโชคนะครับ พ่อเดียวกันกับ เจ้ารุ่งเพชรนะครับ
เอา
ก็คือ เจ้าหนุ่มกำนันโป๊ตนะครับแต่ว่า รุ่งโชคเนี่ยเป็น ควายต่างแม่ กับรุ่งเพชรนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับควายตัวนี้ มีลักษณะคล้ายๆกันกับเจ้ารุ่งเพชรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา วงเขานะครับแล้วก็เนื้อตัวนะครับ
เดี๋ยว
รูปร่างค่อนข้างที่จะสูงใหญ่ พอสมควรนะครับ เป็นควายที่กระดูกดีมากนะครับเล็บเท้าใหญ่ นะครับ เป็นพันธุกรรมควายยักษ์นะครับซึ่งถือว่า เป็นควายที่มีเชื้อสายของควายเงินล้านนะครับ สำหรับเจ้ารุ่งโชค
เดี๋ยว
นี่ก็เป็น ช่วงท้ายนะครับ เป็นควายที่เป็นมีช่วงตัวที่ กว้าง นะครับ แล้วก็เป็นควายที่มีโครงสร้างที่ค่อนข้างจะสมดุลกัน นะครับ เป็นควายที่คุมฝูงอยู่ณตอนนี้นะครับ สำหรับรุ่งโชคนะครับ ควายพ่อพันธุ์หลัก ของคอกลุงชายนะครับ บ้านหนองเรือโกนอำเภอทับทันจังหวัด อุทัยธานีนะครับ ฝากท่านผู้ชมติดตาม เจ้ารุ่งโชคด้วยนะครับ เป็นควายที่ถือว่า มีไม่กี่ตัวนะครับที่เป็นลูกเจ้าหนุ่ม กำนันโป๊ตนะครับ ซึ่งเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ตเนี่ยก็มี บรรดาลูกหลาน นะครับที่ไปสร้างชื่อเสียง ทั้ง ภาคอีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ เป็นเหล่าควายที่ สามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดได้ง่ายนะครับด้วยลักษณะโครงสร้างที่ใหญ่ กระดูกดีนะครับ ลักษณะก็สวยงามนะครับ ช่วงนี้ผมก็เข้ามา ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเข้ามาดูควายที่อุทัยนะครับเพราะว่าเป็นแหล่ง ที่มีควายสายพันธุ์ดีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กระจายไปอยู่เกือบทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่อยากได้ ควายสายพันธุ์ ดีๆนะครับ ตัวนี้ก็มีลักษณะ ที่เป็นพิมพ์นิยมเลยก็ว่าได้นะครับ พิมพ์นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วงเขานะครับ รูปร่างนะครับ ถือว่าเป็นควายที่มีโครงสร้าง เป็นควายยักษ์นะครับ นะครับ นี่ก็เป็น รุ่งโชคนะครับของ ข้อควายลุงชายนะครับ ควายสายพันธุ์ดีเราก็ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ฝากติดตามข้อควายลุงชายด้วยนะครับ สามารถติดต่อ ได้ที่น้องเมธีนะครับ สนใจอยากได้ทายาทของเจ้ารุ่งโชคก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ